สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำหวานในวิชาวิทยาศาสตร์ป .4 นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่อง ยังอยู่หน่วยเดิมอยู่นะคะ หน่วยที่1นะคะ ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรนะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืชไปแล้ว วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการคายน้ำของพืช นักเรียนทราบไหมคะว่าส่วนประกอบ หน้าที่ เป็นหน้าที่ของอะไรในการคายน้ำคะนักเรียน พืชก็มีอะไรคายน้ำคะ มีใบนะคะในการคายน้ำนะคะ ทีนี้คุณครูมีวิดีโอให้ดูนะคะว่าพืชเนี่ยมันคายน้ำได้อย่างไรนะคะนักเรียนดูได้เลยค่ะ พืชนะคะคายน้ำที่บริเวณใบ เพราะมีปากใบ ครั้งที่แล้วคุณครูให้เห็นแล้วว่าปากใบเป็นไงนะคะ การคายน้ำของพืชเป็นการแพร่ของน้ำ ออกทางปากใบ ซึ่งการคายน้ำช่วยในการลดอุณหภูมิให้แก่พืชนะคะ นี่นะคะเป็นปากใบของพืชนะคะ ก็จะเป็นการแพร่น้ำออกจากปากใบ ซึ่งการคายน้ำเนี่ยช่วยในการลดอุณหภูมิของพืชนะคะ ปากใบมีลักษณะเป็นรูเล็กๆกระจายอยู่ในใบพืช ส่วนมากจะพบปากใบบริเวณท้องใบก็คือผิวด้านล่างใบนะคะ ปากใบทำหน้าที่อะไร หายใจ คายน้ำ แล้วก็แลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ เห็นไหมคะ มันแลกเปลี่ยนแก๊ส ใบคายน้ำนะคะ ลำต้นลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ รากดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะ ดูดขึ้นไป ดูดขึ้นไป ไปถึงใบนะคะ ใบก็ทำหน้าที่คายน้ำนะคะ ถ้ามันเยอะเกินไปก็ต้องคายออกนะคะ เพื่อให้อุณหภูมิของต้นมัน เหมาะสมนะคะนักเรียน ก็เมื่อกี้นี้เป็นการคายน้ำทีนี้เราจะมาดูกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช พืชเนี่ยสังเคราะห์ด้วยแสงทางใบเหมือนกันนะคะนักเรียน ใบรับแสงนะคะ ดูนะคะ คลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนแสงเพื่อนำแสงมาใช้เป็นแหล่งพลังงาน คลอโรฟิลล์ก็คือสารสีเขียวนะคะนักเรียน ก็คืออยู่ที่ใบพืช ดูดกลืนแสงมาเพื่อไปใช้ใน ลำต้นอีกทีหนึ่ง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 นะคะ พืชจะดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าทางปากใบเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชเนี่ยจะดูดแก๊สมาด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ดูดเข้ามา ทางปากใบนะคะ แล้วก็ดูดน้ำนะคะ พืชดูดน้ำผ่านทางรากและลำเลียงขึ้นสู่ใบเพื่อเป็นวัตถุดิบ ในการสังเคราะห์แสงด้วยนะคะ เสร็จแล้วพอได้คลอโรฟิลล์ มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำนะคะเราก็ได้แสงนะคะ เพื่อสังเคราะห์แสงใช่ไหมคะ พอสังเคราะห์ได้แล้วก็จะได้น้ำตาลนะคะ อาหารที่พืชสร้างขึ้นก็คือน้ำตาล ซึ่งจะถูกลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ส่วนที่เหลือพืชจะเก็บสะสมไว้ในรูปแป้ง ยกตัวอย่างเช่น อะไรบ้างที่เป็นน้ำตาล ก็คือลำเลียงไปสู่ พอมันสังเคราะห์แสงได้แล้วมันก็ลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ลำต้นนะคะ เลี้ยงไปหมดเลย พอมันเหลือ มันก็จะไปเก็บสะสมไว้ในรูปแป้ง เช่น ผลของมันใช่ไหมคะ ผลของ ผลไม้นะคะ เช่นมะม่วงนะคะ มะยมนะคะ พวกนี้ก็จะมีแป้งนะคะ แก๊สค่ะ แก๊สออกซิเจนนะคะ เมื่อสังเคราะห์แสงเสร็จก็จะได้ออกซิเจนออกมา พืชคายแก๊สออกซิเจนออกทางปากใบช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ เสร็จแล้วก็คายน้ำออกมาด้วย พืชจะคายน้ำออกทางปากใบช่วยทำให้อากาศชุ่มชื่นนะคะ ก็จะไม่ได้คายเยอะนะคะ ก็จะคายออกมาเพื่อให้อากาศชุ่มชื่น มี3สิ่งนะคะ นักเรียนที่ใช้ในการสังเคราะห์ มีคลอโรฟิลล์ คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็น้ำ สังเคราะห์ที่ไหน สังเคราะห์ที่ปากใบ เสร็จแล้ว สังเคราะห์เสร็จแล้วได้อะไรบ้าง ได้น้ำตาล ได้แก๊สออกซิเจน ได้น้ำนะคะ ค่ะ มาถึงแบบฝึกหัดของเรานะคะ นักเรียน ให้นักเรียนดู แบบฝึกหัด อันนี้นะคะ บันทึกข้อมูลตอนที่1 ทดลองเกี่ยวกับการคายน้ำของพืชนะคะ เขาจะเอา กิ่งไม้มา แล้วก็เอาถุงครอบไว้นะคะ นักเรียน ครอบกิ่งไม้ไว้ แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ นักเรียน สมมุติฐานให้นักเรียนเขียนว่าการคายน้ำเกิดขึ้นที่บริเวณใดนะคะ แล้วก็มี ตารางบันทึกผล มี สิ่งที่สังเกตกิ่งไม้มีใบและมีถุงพลาสติกครอบอยู่ กิ่งไม้ไม่มีใบและมีถุงพลาสติกครอบอยู่ มีใบกับไม่มีใบนะคะ แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกครอบทั้งสองอัน มาดูว่าอันที่มีใบแล้วถุงครอบไว้คาดคะเนว่าเป็นไงคะนักเรียน ใบไม้เหี่ยวเฉา นักเรียนก็เขียนไป ผลการสังเกตจริง ใบไม้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และมีหยดน้ำจับที่ข้างถุงด้านในนะคะ ส่วนกิ่งไม้ที่ไม่มีใบแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกครอบอยู่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในถุงนะคะ นี่เป็นการคาดคะเน ผลการสังเกตก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นภายในถุงจริงๆนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนไปนะคะ พอมาตอนที่2นะคะ ตอนที่2เนี่ยเขาก็ใช้กิ่งไม้มีใบกับกิ่งไม้ไม่มีใบ นำกิ่งไม้เนี่ย นำกิ่งไม้ที่มีใบกับไม่มีใบเนี่ยมาทดลองนะคะว่าการคายน้ำเนี่ยกับการลำเลียงน้ำเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ คาดคะเน กิ่งไม้ไม่มีใบ น้ำในหลอดทดลองมีปริมาณลดลง ก็คือนำกิ่งไม้ที่มีใบกับไม่มีใบ ไป จุ่มไว้ในหลอดทดลองนะคะ ทั้งสองอันเลย ทั้งมีใบและไม่มีใบ แล้วเราก็สังเกตดู อันที่มีใบนะคะ น้ำในหลอดทดลองมีปริมาณลดลง ผลการสังเกตมีหยดน้ำจับอยู่ที่ข้างถุงด้านใน และน้ำในหลอดทดลองมีปริมาณลดลงนะคะ กิ่งไม้ที่ไม่มีใบ น้ำในหลอดทดลองมีปริมาณเท่าเดิมนะคะ อันนี้คือการคาดคะเน ผลการสังเกต ไม่มีการเปลี่ยนแปลงภายในถุง และน้ำในหลอดทดลองมีปริมาตรเท่าเดิม ให้นักเรียนเขียนตามคุณครูเลยนะคะ สรุปผล ตอนที่1พบว่าภายในถุงพลาสติกที่ครอบกิ่งไม้ที่มีใบมีหยดน้ำเกาะอยู่ด้านในถุง ส่วนถุงที่ครอบกิ่งไม้ไม่มีใบไม่มีการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าการคายน้ำเกิดขึ้นที่บริเวณใบนะคะ ตอนที่2พบว่าภายในถุงพลาสติกที่ครอบกิ่งไม้ที่มีใบ มีหยดน้ำเกาะที่ด้านในถุงและน้ำในหลอดทดลองมีปริมาณลดลง ส่วนภายในถุงพลาสติกที่ครอบกิ่ง ไม้ที่ไม่มีใบไม่มีการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าพืชมีการคายน้ำและการคายน้ำของพืชมีผลต่อการลำเลียงน้ำของพืชนะคะ นักเรียนก็เขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ ย่อๆเอาก็ได้นะคะ ต่อไป หนูตอบได้นะคะ ข้อ1 พิจารณาภาพการทดลองและตอบคำถาม ภาพที่1 ถุงพลาสติกครอบกิ่งไม้ที่มีใบไว้นะคะ แล้วก็โดนแสง ภาพที่2 มีใบไหมคะนักเรียน มีใบนะคะ แต่ว่าเป็นไงคะ ไม่โดนแสงนะ จากภาพเป็นการทดลองเรื่องอะไรเมื่อกี้นี้ การคายน้ำของพืช นักเรียนก็เขียน จากภาพเมื่อผ่านไป 30 นาทีจะเกิดอะไรนะคะ เกิดหยดน้ำนะคะ หยดน้ำ ข้อที่3สิ่งที่เกิดขึ้นภายในถุงพลาสติกเกิดจาก การคายน้ำของพืชที่บริเวณปากใบของใบพืช นักเรียนก็เติมลงไปนะคะ ข้อ 4 การคายน้ำของพืชคือการสูญเสียน้ำของพืชในรูปของไอน้ำที่ระเหยออกจากปากใบ เมื่อ พืชคายน้ำจะทำให้เกิดการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุจากรากไปสู่ลำต้นแทนที่น้ำที่พืชคายออกไปนะคะ ถ้ามันไม่คายเป็นไงคะนักเรียน มันก็จะอิ่มเหมือนคนเรากินน้ำอิ่มแล้วก็ไม่อยากกินอะไรอีก แต่ถ้ามีการคายออกไปมันก็จะหิว รากก็จะทำหน้าที่ดูดขึ้นมาอีกนะคะ ต้องมีการคายออกไปนะคะ เพื่อจะให้รากดูดไปลำเลียงอีกนะคะ ข้อ 5 การคายน้ำมีความสำคัญคืออะไรนะคะ คือทำให้การลำเลียงน้ำและแร่ธาตุภายในพืชเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและช่วยลดความร้อนให้กับต้นพืช อย่างที่ครูพูดเมื่อกี้นะคะนักเรียน ข้อ 2 ขีดถูกหน้าข้อที่ถูกและกาผิดหน้าข้อที่ผิด ข้อ 1 พืชคายน้ำออกมาทางรูปากใบของพืชใช่ไหมคะนักเรียน ใช่นะคะนักเรียนก็ติ๊กถูก ข้อ 2 ปัจจัยที่มีผลต่อการคายน้ำของพืชคือความสูงของต้นพืช เกี่ยวไหมคะนักเรียน ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ถ้าปัจจัยจริงๆก็มีอะไรคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คลอโรฟิลล์ แล้วก็น้ำนะคะนักเรียน อันนี้ความสูงไม่เกี่ยว นักเรียนก็กากบาท ข้อ 3 ตะบองเพชร กระบองเพชรนะคะ ไม่มีการคายน้ำ เพราะมีการปรับลักษณะของใบให้เป็นหนามนะคะ มีนะคะนักเรียน กระบองเพชรมีการคายน้ำนะคะ แต่เขาปรับลักษณะให้เป็นหนามเหมือนกัน แต่ว่า ใบให้เป็นหนาม แต่ว่าเขาก็มีการคายน้ำนะคะ ไม่ใช่ไม่มีการคายน้ำเลย ข้อ 3 จึงผิดนะคะ ข้อ 3 ใหญ่ นักเรียนคิดว่าการคายน้ำของพืชมีผลดีหรือผลเสียต่อพืชเพราะอะไร ถ้านักเรียนคิดว่ามีผลดีก็ติ๊ก ผลดีนะคะ ถ้าคิดว่ามีผลเสียก็ติ๊กผลเสียนะคะ มาดูผลดีนะคะ ถ้าคิดว่ามีผลดีเพราะการคายน้ำของพืชเป็นการควบคุมปริมาณน้ำของพืชมี น้ำเกินความต้องการ ซึ่งการคายน้ำของพืชเนี่ย ทำให้พืชมีการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุอย่างต่อเนื่องและช่วยลดความร้อนให้กับพืช ถ้าคิดว่ามีผลเสียเพราะอะไรคะนักเรียน เพราะว่าหากพืชมีการคายน้ำมากเกินไป ปริมาณน้ำที่รากพืชดูดเข้ามาภายในลำต้นทำให้ปริมาณน้ำภายในลำต้นพืชไม่เพียงพอ ซึ่งอาจทำให้พืชแห้งเหี่ยวและไม่เจริญเติบโต หรืออาจตายได้ในที่สุด นักเรียนคิดว่ามีผลดีหรือผลเสีย นักเรียนก็ตอบมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นการทดลองนะคะ ทดลอง เกี่ยวกับการสะสมอาหารของพืช เขาจะนำพืชเนี่ย นำใบไม้เนี่ยมาต้มนะคะ เอามาต้มเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงนะคะนักเรียน ดูนะคะ สมมุติฐานนักเรียนก็เขียนไปเลย เมื่อพืชสร้างอาหารได้น้ำตาล พืชจะเปลี่ยนน้ำตาลบางส่วนสะสมในรูปแป้ง ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่กำหนดให้ต่างกัน เราเอาชนิดของสารที่นำมาทดสอบต่างกันนะคะ นักเรียนก็เขียนไป ตัวแปรตามก็คือสิ่งที่ต้องติดตามตลอดการทดลองก็คือ เราจะทดลองอะไรคะ การเปลี่ยนสีของสารละลายไอโอดีน เมื่อเรานำสารต่างๆเนี่ยไปต้มเราก็จะหยดสารละลายไอโอดีนลงไปนะคะ เพื่อดูว่าเปลี่ยนสีไหม ถ้าเปลี่ยนสีก็แสดงว่า ในสารนั้นมีแป้งนะคะนักเรียน ตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งที่ต้องกำหนดให้เหมือนกัน เช่น ปริมาณสารละลายไอโอดีนที่ใช้ในการทดสอบนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรม สิ่งที่นำมาทดสอบ เรามีใบไม้ มีแป้ง น้ำแป้งมัน ผงชอล์ก กระดาษขาว เราจะดูว่า4สิ่งนี้นะคะ สิ่งใดมีแป้งอยู่นะคะ ขอโทษทีค่ะ มาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของสารละลายไอโอดีนเมื่อใช้ทดสอบ เมื่อนำสารละลายไอโอดีนหยดลงไปในใบไม้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนแปลงเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ แป้งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม ส่วนผงชอล์กไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็กระดาษขาวไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นักเรียนก็ติ๊กตามครูได้เลย แล้วก็เขียนตามคุณครูได้เลย จากการทดสอบนะคะ ตรงนี้สรุปพบว่าเมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงไปที่ใบไม้และน้ำแป้งมัน สารละลายไอโอดีนเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มเหมือนกัน เมื่อหยดสารละลายไอโอดีนลงไปที่ผงชอล์กและกระดาษขาว สารละลายไอโอดีนไม่มีการเปลี่ยนสี แสดงว่าในใบไม้มี แป้งหรือน้ำแป้งมัน จึงสรุปได้ว่าเมื่อพืชสร้างอาหารได้น้ำตาล พืชจะเปลี่ยนน้ำตาลบางส่วนสะสมไว้ในส่วนต่างๆของพืชในรูปแป้งนะคะ ก็คือเนี่ยที่เราทดสอบเนี่ยสารละลายไอโอดีนเนี่ยมันจะสีอะไรคะนักเรียนที่เรามาหยดใส่แผลสีน้ำตาลสีส้มๆ ใช่ไหมคะ เมื่อเราไปหยดใส่ใบไม้หยดใส่แป้งมันมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะนักเรียนสีน้ำเงินเข้มแสดงว่ามีแป้ง ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็คือไม่มีแป้งนะคะ แสดงว่าใบไม้เนี่ยมีแป้งเสร็จแล้วสะสมในรูปของน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะคะ สะสมในรูปของแป้งนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องการคายน้ำของพืชและการสังเคราะห์แสงของพืช นักเรียนอย่าลืมทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ